สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งทางด้าน YouTube แล้วก็ทางเพจครับ วันนี้อยู่กับรถดั้มสายบุญครับ เตรียมตัวแห่ อิฐหินปูนทรายเข้าวัดครับ นี่แต่คันรอๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ป้าป้าเอา ขี่รถวนทั้งไตกับมี่ครับทางเข้าเลย สุดรถคันสุดท้ายเลี้ยวซ้ายเลย ป๋าออดระดับตำนาน
เอาระวังล้อรถดำเข้ามาครับ ยังมาบ่ทันได้ครบเลยครับ ระวังล้อรถดำเข้ามาครับรอทีมงานเข้ามา สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ อยู่ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เตรียมตัว เตรียมขบวนครับ แกอิฐหินปูนไส้ ไปทำบุญอยู่วัดหัวงัว อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอารอทีมงานเข้ามาครับ รถกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับผม บางขั้นก็แก้หินลูกรังบางขั้นก็แก้ไส้ครับ แล้วแต่สะดวกไผมันครับ มีแต่ขั้น จัดเต็มทั้งนั้นเลยครับขั้นสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
เอานี่แม่นี่แม่พันอัดนี่แม่นี่แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ อ๋อกำลังทยอยเข้ามาครับพี่น้อง เอาไปพอกันตอน แห่ครับผม พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ